ทักทายนะคะเพื่อนๆยายน้อย.คนรักเกษตรนะคะ มาทักทายเพื่อนๆยามสายๆ8 นาฬิกากว่าๆนะคะ ซึ่งตรงกับวันอังคารที่ 5 เดือนพฤศจิกายนนะคะยายน้อยมาทักทายเพื่อนๆนะคะ พร้อมกับเอาคำคมมาฝากด้วยนะคะ จะเรียกว่าคำคมหรือเรียกว่าอะไรนะคะ ที่มันดลใจยายน้อยและยายน้อยก็ชอบค่ะ เช่น การลงมือทำอะไรก่อน ย่อมมีโอกาสที่ดีกว่าผู้ที่ลงมือทีหลังนะคะ ที่ยายน้อยชอบเพราะว่ามันเปรียบเทียบได้กับการทำงานของยายน้อย กับการทำเกษตรของยายน้อยนะคะ เปรียบเทียบได้อย่างไร ก็นี่ไงคะ ตอนนี้ยายน้อยได้ลงมือหว่านผักเสี้ยน ซึ่งเป็นอาชีพหลักของยายน้อยแล้วนะคะ เพราะว่าตอนนี้บ้านยายน้อยจังหวัดสระบุรี ฝนก็หายไปแล้วเนาะเดี๋ยวยายน้อยให้เพื่อนดูเนาะว่านี่นะคะ บรรยากาศบ้านยายน้อยจังหวัดสระบุรีที่ฝนหายแล้ว เช้านี้เป็นยังไงนะคะ เห็นไหมคะ เช้านี้บรรยากาศท้องฟ้าก็ปลอดโปร่งโล่งค่ะยายน้อยก็เลยพาเพื่อนๆมารู้จักกับนี่เลยค่ะ ผักเสี้ยนของยายน้อยนะคะ ที่ยายน้อยบอกว่าการลงมือทำอะไรก่อนย่อมมีโอกาสที่ดีกว่าผู้ที่ลงมือที่หลังนี่นะคะ ผักเสี้ยนของยายน้อยนะคะ อันนี้อายุได้9วันแล้วค่ะ เพราะว่ายายน้อยได้หว่านวันอาทิตย์เนาะหว่านวันอาทิตย์และนี่ก็ตรงกับวันอังคารเนาะก็9วันแล้วค่ะ นี่นะคะ พอยายน้อยลงมือหว่านก่อนใครเขาเนาะเพราะว่าพื้นที่อื่น เช่นพื้นที่ที่เขาเรียกว่าลูกสวนเนาะ ลูกสวนท่านอื่นเขายังอยู่ติดคลองเนาะเขาก็ยังหว่านไม่ได้ แต่ยายน้อยนี่หว่านได้แล้วนะคะ9วันนี่ยายน้อยจะมาถอนขี้หญ้ายายน้อยเรียกคำว่าถอนนะคะนี่นะคะยายน้อยเรียกคำว่าถอน แต่เพื่อนบางท่านอาจจะไม่ได้เรียกคำว่าถอนก็ได้ค่ะ แล้วพอถอนหญ้าเสร็จเนาะประมาณ 10 ถึง 15 วัน ผักเขาก็จะเริ่มผักเสี้ยนเขาก็จะเริ่มเจริญงอกงามเริ่มโตเนาะแล้วต่อไปอีก10วันเนาะก็ประมาณ25วันเขาก็จะเริ่มเก็บเกี่ยวได้แล้วค่ะ เอ้ยพูดผิดก็จะเริ่มเก็บได้แล้วค่ะ ไม่ใช่ข้าวเนาะจะบอกว่าเกี่ยวเนาะก็ประมาณ25วันก็จะเก็บได้แล้วค่ะ เดี๋ยวยายน้อยก็จะอัปเดตให้เพื่อนๆดูเนาะเกี่ยวกับเรื่องการปลูกผักเสี้ยนกับวิถีเกษตรหลังเกษียณกับการทำผักเสี้ยนของยายน้อยนะคะ นี่นะคะ อันนี้เป็นหญ้าแห้วหมูนะคะ ไม่ทราบว่าเพื่อนๆเห็นหรือเปล่านี่นะคะ เป็นหญ้าแห้วหมูค่ะ ยายน้อยก็มาทักทายเพื่อนๆยามเช้าวันนี้เพียงเท่านี้ก่อนนะคะกับการทำเกษตรของยายน้อยค่ะ